ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำคนที่ทำคฤหาสน์นะครับ อยากจะแต่งคฤหาสน์เพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เห็นบางคนมีสวนสวยๆ มีนู่นนี่นั่นนะครับ จากคลิปเก่าๆผมเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าหุ้ยทำไมการทำคฤหาสน์เนี่ยมันถึงยากและวุ่นวายแล้วเหนื่อยมากๆ อย่างนี้การจะทำสวนการจะทำ ของตกแต่งในคฤหาสน์เนี่ยน่าจะใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมคำตอบจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเราอยากได้ของที่มันสวยของที่มัน ได้มายากนะครับ แล้วมาตกแต่งในคฤหาสน์เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เวลา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากแค่ทำสวนในคฤหาสน์อยากตกแต่งนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ มันมีขายนะมี NPC คนหนึ่งครับเขาขายของอยู่นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีไหมแต่ว่า NPC คนนี้อยู่ที่ไฮเดลนะครับ NPC คนนี้ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อเลบิออสนะ บางทีก็จะมี quest กระต่ายให้เพื่อนๆทำด้วยนะ มาคุยกับเขาครับเลบิออสแต่ว่าเพื่อนๆต้องเตรียมเงินมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าของเขาขายแพงมาก ไม่รู้มีส่วนลดให้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะ เมื่อกดเข้ามาครับเพื่อนๆจะเห็นว่า โอ้โหเลบิออสขายของเพียบเลย อันนี้เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีของที่เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านด้วยนะเคบิออสนะครับเขาจะมี อย่างแน่นอนล่ะซุ้มสวนนะพวกนี้เอาไว้ตกแต่งคฤหาสน์ที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ขายตัวที่เป็น ไอเทมจำพวกแบบ เนี่ยต้นไม้นะครับต้นไม้แองเจก้าอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะครับก็จะถูกนำมาขายเราใช้คำว่างี้เลยว่าจะถูกนำมาขายนะครับอ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะทำสวนใช่ไหมเพื่อนๆก็จะซื้อ สิ่งนี้ใช่ไหมครับสวนหย่อมปีกข้างเดียวสวนหย่อมดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ซื้ออันนี้ไป ปึ๊บ อ่ะซื้อไปเราจะไปทำสวนหย่อมกันนะครับเราจะไปทำสวนหย่อมกัน อ่ะซื้อไปถ้าเอาวงกลมต้อง4อัน เอาเงินหมดแล้ว เอาผมใช้เงินในคลังนะเมื่อกี้ ประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ4อันน่าจะได้นะน่าจะได้4อันพอดี อันนี้แล้วก็อันนี้ขนาดเล็กเล็กลงนะครับ เล็กลงผมจะเอาอันนี้ไป จากนั้นเราก็ต้องมีต้นไม้ด้วย เราต้องมีต้นไม้ด้วย ชึบชึบ คือต้นไม้ในคฤหาสน์เนี่ยมันแต่งได้เยอะนะครับหมายถึงว่าที่วางอ่ะมันเยอะ ที่วางมันเยอะมันไม่ได้แบบนิด น้อยนะไม่ได้น้อยนะครับ เราก็เอาไปได้ โอเค แล้วก็ อันนี้ กำแพง โอเค ไปอีก กำแพงตรงอื่นอีกนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้จะมีเรื่องของความรู้หัตถกรรมด้วยนะครับ พวกนี้จะเป็นความรู้หัตถกรรมที่เราสามารถซื้อของจากเขาแล้วก็เอามาส่งให้เขาได้เดี๋ยวผมวิ่ง กลับไปนะฮะ เรากลับมาแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่คฤหาสน์ตัวเองนะ ปึ๊บ โอเค ต้นไม้พวกนี้ผมได้มาจากกิจกรรมนะครับ เท่าที่จำได้มันได้มาจากกิจกรรมถามว่าไปหามาจากไหนอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่มันจะมีต้นไม้อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถหามาได้คือต้นไม้ที่อยู่หน้าคฤหาสน์ที่มันเป็นต้นสนนะตรงๆอ่ะอันนั้นเราหาซื้อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำ ตรงนี้ก่อน นะ เดี๋ยวจะขอทำตรงนี้ก่อน เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือจัดเท่าที่พอซื้อมานะแบบว่าจัดมาเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะแบบมันปลูกหญ้าไม่ได้นะครับปลูกต้นไม้ไม่ได้ คิดว่าน่าจะเป็นแบบ น่าจะเอามาวางอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมยังไม่ชัวร์นะครับ ตรงเนี้ยนะ <laughs> ผมยังไม่ชัวร์แต่ว่าเคยเห็นที่บางบ้านเขาใช้อะครับเขาเอาอันเนี้ย ไอตัวเนี้ยมาเป็นแท่นตรงน้ำพุ นะครับที่ผมเห็นเขาใช้นะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันผมปลูกต้นไม้ไม่ได้ก็เลยเอากระถางมาวางแทนแบบนี้ นะครับ ส่วนอันใหญ่ อันนี้ผมวางไอ้เจ้าพุ่มไม้นี้ได้นะแต่ก็แบบ คิดอะไรไม่ออกก็เลยเอา ต้นไม้ปักแม่งลงไปเลย เนี่ย ดูสิ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ออกแบบนะครับพื้นที่มันกว้างพอสมควรที่เพื่อนๆจะสร้างเขาวงกตนะซึ่งคฤหาสน์ส่วนใหญ่ก็จะมีเขาวงกตใช่ไหมอันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นเขาวงกตได้นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆอยากจะเล่นกันนะ อีกอย่างหนึ่งกำแพงพวกนี้ทะลุไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆวางแผนดีๆเนี่ยก็จะเป็น เขาวงกตในคฤหาสน์ที่น่าจะสนุกเล่นกับเพื่อนๆได้ ผมก็วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวผมจะสร้างที่เป็นเขาวงกตจริงๆจังๆนะแต่น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับยังไงก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสร้างเสร็จแล้วแล้วก็เพื่อนๆสนใจ ก็จะเชิญชวนมาเล่นนะครับ เดี๋ยว ก่อนไปนะเราไปดูบ้านของคนอื่นกันสักหน่อยดีกว่า เยี่ยมชมนะ เอาแบบ อย่างของเพื่อนเนาะ นี่ของคนนี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่ดูสิ ดูสิเห็นไหมสวยไหม ดูแบบแหมเข้ามาตรงกลางก็เจอน้ำพุสวยๆเลยนะครับแล้วด้านข้างก็จะเป็นแบบ แต่งไว้มีคอกม้าด้วยนะ โซนนี้เป็นแบบว่าโซนแคมป์ แล้วก็มีคอกม้าตรงนี้ อันนี้ก็เก็บของปะที่เก็บของนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนลานแสดง มีที่นั่งด้วย โอ้มีที่นั่งด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการแสดงของฟองโด นี่เห็นไหมคนสามารถขึ้นมานั่งได้แบบนี้ เจ๋งจังเลย นะ นี่เห็นไหมมีการแสดงของฟองโดตรงนี้นะครับ แท่นการแสดงของฟองโดเนี่ยส่วนต้นไม้นี้ที่ผมบอกครับ อันนี้คือไปหาซื้อได้ ต้นไม้นี้ไปหาซื้อได้ สวยงามนะ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าด้านบนมีไอ้นี่ด้วย เพิงพัก นะครับ เพิงพักสกาบิโอซา เข้ามาด้านใน โอ้โห ดูเด็บ้านเขา ไม่รก แต่ประเด็นเลย ทำไมเขามีมังกร2ตัววะ ผมมีมังกรตัวเดียวเองผมงง <laughs> เขามีมังกร2ตัว ผมมีมังกรแค่ตัวเดียว ผมงงมาก ดูเดี๋ยว โอ้โห บ้านเขาแบบ โอ้ เอาจัด ใหญ่โต มโหฬาร สวยงามนะ ของผมนี่รกๆ ขึ้นไปดูชั้น2กัน นี่นะครับ เขาก็มี เพิงพักสกาบิโอซ่าอยู่บนนี้นะครับ มองลงไปก็จะเห็นสวนนั้นสวยงาม โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ ก็ แบบนี้สำหรับใครที่ อยากแต่งบ้านนะครับ ที่เป็นคฤหาสน์เนี่ย ก็จริงๆ มันน่าสนใจนะ เพราะว่าพื้นที่มันเยอะนะครับ ด้านนอกและก็ด้านใน แต่ด้านในเนี่ยจะให้ดีอ่ะ ควรที่จะมีไอตัวกำแพงกั้นนะครับ ซึ่ง ในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีทำกำแพงกั้นให้นะฮะ ว่ากำแพงกั้นที่เราเข้าไปเห็นเมื่อกี้ อันใหญ่ๆเนี่ยหาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูภายในวัน2วันเนี้ย นะ เพราะว่าอันนั้นทำยาก กำแพงนั้นทำยาก แต่มันจะมี กำแพงกั้นอันเล็กๆที่ เป็น partition กั้นสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ แต่มันจะไม่ใหญ่ขนาดนั้น มันจะเป็น อันเล็กๆ ซึ่งมันก็เอามาตีสโคปไว้ก่อนได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกไป ตัวกำแพงนั้น ถ้าจะทำใช้เวลาทำนานมากนะครับ โอเค ยังไงวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ คือจริงๆตั้งใจจะแค่แนะนำ NPC ท่านนั้นให้ทุกคนรู้จักแหละ แล้วก็ตอนจบคลิปแต่ว่าก็แต่งให้ดูหน่อยละกัน ว่าถ้าเราแต่งแล้วเนี่ยเราสามารถออกแบบเป็นยังไงได้บ้าง แล้วก็อันนี้มาดูบ้านของคนอื่นเขานะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความสวยงามมากขึ้น ถ้าเกิดสมมุติคุณไปแต่งอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยที่เราไปซื้อมาใช่ไหมครับอันละ3ล้านเนี่ย2ล้าน3ล้านเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเอามาตกแต่งแบบนี้ได้ เห็นไหม เพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกนะ ใช้ว่าเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีก อยู่ที่การออกแบบของเพื่อนๆเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย